ช่วยด้วย
เอ็งสองคนเป็นใครมาเนี่ยแล้ว มึงฉุดผู้หญิงคนนั้นมาได้ยังไงเนี่ย
เฮ้ยน้องอย่ายุ่งดีกว่า เนี่ยเมียพี่
อ้าว
ไม่
นี่ผัวแล้วไง
ไม่ใช่
เออ
ยังไม่มี
เฮ้ย
เงียบไปเลย
ไม่ใช่แล้ว มึงโกหกถ้าตามใจที่กูยืนอยู่อย่างนี้มึงสองคน จะฉุดผู้หญิงคนนั้นไปข้ามศพกูไปก่อน
อ๋อ มาขวางหน้าไว้มึงพระเอกเหรอวะ
ไม่รู้เออ
เฮ้ยสั่งสอนมัน
มาเลย
อ้าวเฮ้ย
ไอ้นี่ต้อง
ยืนรออยู่นี่เอง
เข้ามาเลย
ชมการแสดงไปเรื่อยครับพี่น้อง
แหม มีล้อบอกเอาเลยด้วย นี่นี่
ตายแล้วตกใจหมดเลย คุณปู่คะขอบคุณนะคะ
แหมไม่น่าช่วย
ขอบคุณค่ะถ้าหากว่าไม่ได้คุณเนี่ยฉันแย่แน่ๆเลยค่ะ
อายุสิบแปด
ฮะ
สิบแปด
สิบแปด
เลขที่
เลขแปดกลับกันน่ะเหรอ เราเล่น พี่ก็ได้
มาเลยครับท่านเศรษฐีสองคนผัวเมีย สวัสดีครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยว ใครเนี่ย
อยู่ครบหรือเปล่าไม่รู้
พูดสิใคร
เจ้าคะ
เดี๋ยว
เป็นยังไงบ้างลูกคนร้ายใช่ไหมน่ะ
เปลี่ยนทางเล่นมึง
นี่เดี๋ยวก่อน พ่อ
อย่าเข้า
เออ
คะ
มานะ
พอแล้ว ไอคนนี้นี่เป็นคนจับตัวลูกสาวเรามาและชิงเงินพ่อป่ามาด้วย
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงปล่อยลูกสาวกูมาดีๆปล่อยตัวลูกสาวกูมา
อย่าเข้า ก็วางดาบก่อนเดี๋ยวปล่อย
นี่ใครเนี่ยลูกฮะ
ใจเย็นก่อนค่ะคุณพ่อ
พูดไปสิใครก็พูดไปสิเห็นมีดไหมเนี่ย
คุณพี่วางมีดก่อนค่ะพี่
ผู้ชาย
ใจเย็น
สาว
ตบลูกสาวกูหัวทิ่มเลยโอ้โห
ผู้ชายคนนี้
มึงนี่โหดจริงๆ
พูดสิ
ลูกสาวอยู่ในอันตรายค่ะ
พูดสิ
ใครเนี่ยปล่อยตัวลูกกูมา
ผู้ชายคนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณพ่อใจก่อนใจเย็นก่อน คือผู้ชายคนนี้เป็นคนดีค่ะช่วยเจ้าขาเอาไว้
ครับเป็นคนดีครับ
เป็นคนดีเหรอ
ใช่ถ้าเป็นคนไม่ดีไม่กล้าตบหรอกครับ
ค่ะ
อ๋อนี่เองช่วยลูกสาวข้าไว้เหรอ
ครับผม
ถ้างั้นเองก็เป็นคนดีจริงๆนะสิเพราะนั้นปล่อยตัวลูกสาวข้ามาแล้วค่อยๆคุยกัน
ก็วางดาบก่อนดิ
วางแล้วปล่อยมา
อ่ะปล่อยก็ปล่อย
มาคุยกันดีๆ
ปลอดภัยดีหรือเปล่าลูกไม่เป็นไรใช่ไหม
ครับ
ไม่เป็นอะไรค่ะคุณแม่
บุญแล้วลูกเอ้ย
สวัสดีครับ
แม่ละห่วงเจ้ามากเลยรู้หรือเปล่าแล้วก็เงินอยู่ครบด้วย
ครบนะคะ
ไอ้หนุ่มคนนี้เป็นคนช่วยเจ้าจริงๆเหรอลูก
ใช่ค่ะคุณพ่อ
โอ้ดูลักษณะการแต่งตัวแล้วไม่ใช่คนบ้านทุ่งลุยลายนี่เออขอบใจมากนะพ่อหนุ่มที่ช่วยลูกสาวข้าไว้
อ๋อไม่เป็นไรหรอกครับ
และนี่เงินพ่อป่าข้ากำลังจะเอาไปทำบุญที่วัด
เดี๋ยวมาแป๊บหนึ่ง
คุณพี่
ผมครับ
โชคดีนะคะเนี่ยลูกเราไม่เป็นอะไร
ผม
ไม่เป็นไรก็ดีแล้วลูกบาดเจ็บตรงไหนบ้างหรือเปล่า
เจ้าขาปลอดภัยดีค่ะคุณพ่อ
ปลอดภัยดี
เออคุณพี่
ใช่ค่ะ
หลบ
คนขับรถบ้านเราอ่ะเขาลาออกไปแล้วค่ะยังไม่มีใครมาแทนเลย
อ๋อ คนขับรถที่บ้านลาออกนี่ พ่อหนุ่ม
ครับ
เป็นคนพัดถิ่นมาใช่ไหม มีงานมีการทำหรือเปล่าล่ะ
โอ้ไม่มีงานทำเลยครับ
ไม่มีงานทำพอดีว่าคนที่บ้านข้าน่ะคนขับรถเขาลาออกไปแล้ว เองนะพอจะอยากได้งานขับรถบ้างไหม
อ๋อ ผมน่ะงานอะไรผมก็ทำได้ผมอยากมีงานทำครับ
อ๋อถ้าอย่างนั้นแล้วก็ ฉันจะรับเจ้าเอาไว้เนี่ยเป็นคนขับรถที่บ้านกันแล้วกัน เริ่มงานกันวันนี้เลย
โอ้
สะดวกหรือเปล่า
ถ้าเริ่มวันนี้ไม่สะดวกแน่เพราะว่าผมน่ะมาตัวคนเดียวไม่มีอะไรมาเลยเสื้อผ้าก็ยังไม่มีเลย
ไอ้เรื่องพันนั้นน่ะไม่ต้องห่วงถ้าไม่มีเสื้อผ้าเดี๋ยวเอาที่ลูกสาวข้า
เออ ที่นอนหมอนมุ้งก็ไม่มี
เดี๋ยวเอาที่ลูกสาวข้า
เมียก็ยังไม่มี
เดี๋ยวเอาที่แม่
เดี๋ยวเอา
เอาอกเอาใจแม่ไว้อยากได้อะไรก็สมใจทุกอย่างเลยลูก จริงๆเราใส่สีเดียวกันเราน่าจะเป็นเนื้อคู่กันเนาะ
เดี๋ยวมองหน้าไอ้แชมป์ไม่ติด
แต่คุณพี่ล้อเล่นค่ะดิฉันไม่เปลี่ยนใจหรอก
อย่าพูดตลกกับพี่พี่ไม่ชอบ
นี่
เอาอย่างนี้แล้วกัน แต่กูจะไม่
เอาเถอะยังไงดิฉันก็รักพี่คนเดียวคนอื่นดิฉันก็ไม่ชอบ
ใช่งั้นแล้วก็เดี๋ยวเราทั้งสองคนเนี่ยรีบเอาเงินพระป่าไปไว้ที่วัดนี่พ่อหนุ่ม
ดีแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอถามอะไรได้ไหมครับ
เออไม่ไม่ให้ถาม
โอเคไม่ถาม
เดี๋ยวกูตอบไม่ถูก
คุณหญิงน่ะรักคุณผู้ชายคนเดียวแล้วคุณผู้ชายเนี่ยรักคุณหญิงคนเดียวเปล่า
ไปไปไป
มึงตอบกูสิ
ไปที่วัดก่อนเดี๋ยวพี่ตามไป มึงเป็นอย่างเงี้ยไอ้เล่นนอกเรื่องนอกราวเออไป นี่
ไม่ต้องห่วงนะคะคุณพ่อ
อ่ะมึงไม่ต้องทำงานแล้วกลับไปบ้านมึงไป
เออผมล้อเล่นนี่เดี๋ยวผมสอนขับรถให้ด้วย
สอนขับรถให้ด้วยฝากด้วย
สอนฟรีไม่คิดตังค์เลย
ขอบใจมาก
ลักษณะนี้ฉันสอนตั้งสามสี่เดือน
ขับรถเป็น
ท้อง แอบชอบท่านเศรษฐี
เดี๋ยวเจ้าขาตามไปนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณ ชื่ออะไรนะ
ฉันชื่อเจ้าขาจ้ะ
ชื่อเจ้าขา
ใช่
ผมน่ะชื่อคงคา
ยินดีที่รู้จักนะคะ
เนี่ยผมเจอคนครั้งแรกนี่ผมบอกตรงๆเลยผมชอบคุณ
อุ้ย ชอบฉันเหรอ
ชอบเพราะผมโสดด้วยชอบเลย
ฉันก็เหมือนกันฉันก็โสดเหมือนกันแหละ
มีแฟนยังอ่ะ
ยังไม่มี
ยังไม่มีผมจีบนะ
จีบเลยเหรอ
จีบได้ไหมเนี่ยอย่าเล่นตัวนะเล่นตัวเดี๋ยวไม่จีบเลย จีบได้ไหม
ลำบากใจจังเลย
คุยกับใครอ่ะ คุยกับผมนี่
ได้ค่ะได้
จีบได้ไหม
ได้ก็ได้
ได้เลย